Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
กดไป โอ้โห
ไม่มีรถเลยนะ เยี่ยม เยี่ยมมากแบบขับไปกินก๋วยเตี๋ยวก็คือ ขับคันนี้เลย
วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับรถไฮเปอร์คาร์ที่สร้างข้อถกเถียงให้กับโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก เสียงถึงขั้นแตกออกมาเป็น 2 ฝั่งครับ ฝั่งหนึ่งบอกว่าคันนี้เป็นแค่รถเบนซ์ธรรมดา อีกฝั่งบอกว่าคันนี้คือ McLaren และที่หนักไปกว่านั้นนะครับ บางคนถึงขั้นบอกว่ารถคันนี้ก็แค่รถสปอร์ต 2 ประตูเก่าๆคันหนึ่ง และที่สุดไปกว่านั้นคือรถคันนี้นะครับทำให้ McLaren กับ Mercedes-Benz ถึงขั้นต้องแยกทางกันนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกกับคันนี้กันครับ ว่าความจริงคืออะไรกันแน่
มากับการเปิดตัวรถ SUV ในประเทศไทยจากทางค่าย Great Wall Motor นั่นคือ Great Wall Motor Tank 500 SUV ครอบครัวสุดหรูและ Tank 300 SUV ขนาดกลางสายลุย ที่ทั้งสองทำยอดขายทะลุ 200,000 คันหลังจากเปิดตัวในจีนนะครับ พร้อมครองตลาดมากกว่า 51%ของตลาดออฟโรดในจีน เรียกได้ว่าต้องอัปเกรดรายการผลิตกันเลยทีเดียวสำหรับ Great Wall Motor Tank 500 นะครับ เป็น Hybrid SUV ขนาดใหญ่ ระดับพรีเมียมที่เน้นความอเนกประสงค์และความหรูหราสะดวกสบาย มาพร้อมกับห้องโดยสารแบบ 7 ที่นั่งขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 245 แรงม้า ในส่วนของแท้ง 300 นะครับ ใช้เครื่องยนต์เดียวกับแท้ง 500 ติดตั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมดถึง 9 โหมด เพื่อรองรับการขับขี่สำหรับสายลุยได้เต็มที่ ใครที่กำลังมองหา SUV ในราคาจับต้องได้นะครับ Great Wall Motor Tank มาถึงไทยให้เพื่อนๆได้ลองแล้วครับ
และอย่าลืมไปดู Tank Live Event วันที่ 28 กันยายนนี้นะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar กันอีกครั้งครับ วันนี้ผมเพลงบอกได้เลยว่าวันนี้ผมตื่นเต้นที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งเลยจริงๆครับ เพราะผมรอคอยคันนี้นะฮะมาเป็นเวลา 20 ปีครับ ตั้งแต่วันที่เขาออกมานะครับคือ 2003 วันนี้ 2023 นะครับ ผมวิ่งไล่ตามมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ตั้งแต่โอ้โห spot รถอยู่ที่ประเทศไทยจนไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยยังไม่เคยมีโอกาสที่จะได้ขับ หรือแม้กระทั่งรีวิวนะฮะแต่วันนี้ครับกำลังเกิดขึ้นจริงครับ วันนี้เราอยู่ที่สปปลาวครับผมบอกได้เลยว่าพี่เจ้าของใจดีมากๆนะครับที่ยกรถคันนี้มาให้เราได้รีวิวกันถึงที่เลยนะฮะและที่สำคัญวันนี้เราจะเอาออกไปขับกันเป็นครั้งแรกเลยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับมาชมความสุขคันนี้กันเลยครับผม
Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah.
มาเกริ่นกันก่อนนะครับว่า SLR เนี่ยจริงๆ มันคืออะไรนะครับ ต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะเห็นว่าแบชตรงนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ แต่นี่ไม่ใช่ Mercedes-Benz ธรรมดานะครับ แต่นี่คือผลงานการ collab ระหว่าง 2 แบรนด์ใหญ่นะครับ คือ Mercedes-Benz และก็ McLaren นั่นเองครับ ตอนนั้นนะครับก็คือ Mercedes-Benz เนี่ยถือหุ้นของ McLaren อยู่ 40%เขาก็เลยมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับสร้างไฮเปอร์คาร์คันนี้นะครับขึ้นมานะครับเพื่อให้เป็นตำนานมาต่อกรกับในยุคนั้นอีก 2 คันครับก็คือ Ferrari Enzo นะครับแล้วก็ Porsche Carrera GT ครับต้องบอกเลยว่า 3 คันนี้คือ 3 Holy Trinity นั่นเองเปรียบเทียบกับปัจจุบันก็คือ Ferrari LaFerrari แล้วก็ Porsche 918 Spider แล้วก็ McLaren P1 นั่นเองครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ย McLaren เนี่ยไม่ได้ออกมาเป็น McLaren เลยนะครับจะออกมาเป็นผลงาน collab ระหว่าง Mercedes-Benz แล้วก็ McLaren นั่นเองครับผมคันนี้ชื่อรุ่น SLR มีความหมายยังไงนะครับ SLR เนี่ยย่อมาจาก Sport Light Rennsport นั่นเองครับซึ่งอันนี้จะเป็นภาษาเยอรมันนะครับพอแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยก็จะเป็น Sport Light Racing นั่นเองครับโอ้โหบอกได้เลยว่าชื่อของคันนี้นี่รู้ชัดเจนว่าจุดประสงค์เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นรถที่เอาไว้ลงสนาม และที่สำคัญตรงนี้หน้ายาวปกติเราไม่ค่อยเคยเห็นรถที่หน้ายาวขนาดนี้นะครับ Ferrari นะครับถึงแม้จะเป็นเครื่องวางหน้าอย่าง F12 812 ผมก็ยังไม่เคยเห็นคันไหนที่ยาวขนาด SLR คันนี้นะครับคันนี้นะครับจุดประสงค์นอกจากที่จะทำขึ้นมาเป็นไฮเปอร์คาร์เพื่อต่อกรกับ Ferrari Enzo และก็ Porsche Carrera GT นะครับคันนี้ทำเพื่อรำลึกถึงรถในตำนานอย่าง Mercedes 300 SLR นะครับซึ่งวันนี้นะฮะก็ราคาทะลุเป็นรถที่แพงที่สุดในโลกอยู่ประมาณ 140-150 ล้าน US ดอลลาร์นะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าราคาเขาโหดจริงๆ ชนะ 250 GTO ไปแล้วนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้น Ferrari เนี่ยถือครองตำแหน่งรถที่แพงที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับจนกระทั่ง 300 SLR มาทุบสถิติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถึงแม้ว่าคันนี้นะครับจะติดโลโก้เป็น Mercedes-Benz นะครับแต่เขาไม่ได้ผลิตที่โรงงานที่เยอรมันของ Mercedes-Benz แต่อย่างใดนะครับคันนี้ผลิตที่โรงงานที่ McLaren ครับ McLaren Technology ที่เซเรประเทศอังกฤษนั่นเองครับบอกได้เลยว่าคันนี้จัดเต็มเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดในยุคนั้นของ McLaren นะครับจัดไปนะครับใส่ในคันนี้เต็มๆครับสำหรับ SLR เนี่ยผลิตทั้งหมดนะครับหลักๆเนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วยคันนี้ คันนี้จะเป็นตัว coupe ถัดไปก็จะมี SLR Roadster ครับพอ SLR Roadster เสร็จเนี่ยก็จะมี SLR ตัวที่เป็น 722 Edition ซึ่งหลายๆคนอาจจะสับสนเฮ้ย722 มันคือเลขอะไรมันคือเลขของ horsepower ใช่ไหมบอกเลยไม่ใช่ครับเพราะ 722 เนี่ยมันคือเวลา7โมง22 นาทีนะฮะซึ่งแข่งขันกันที่มิลลิเมกเลียนั่นเองครับผมก็เป็นการแข่งขันที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอ 722 เสร็จเนี่ยครับก็จะมี 722S Roadster นะครับซึ่งคันนั้นก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่เปิดประทุนได้ของ 722 นั่นเองครับแต่ที่โหดที่สุดหลังจากนั้นมีอีกนะครับมี SLR Stirling Moss ครับอันนี้ก็ทำเพื่อรำลึกถึงนักแข่งชื่อดังนะครับ Sir Stirling Moss นะครับที่เป็นนักแข่งให้กับทาง Mercedes-Benz ในยุคอดีตนั่นเองครับผมซึ่งคันนั้นจะเป็นตัว Barchetta คือไม่มีหลังคาไม่มีแม้กระทั่ง windshield นะฮะอันนั้นคือแบบอย่างโหดเลยครับทำเพื่อรำลึกถึง 300 SLR ตัวที่เป็นรถแข่งของท่าน Sir Stirling Moss นั่นเองครับผมเขาผลิตตั้งแต่ปี 2003 ถึง 2009 ทั้งหมดเนี่ย 6 ปีพอหลังจาก 6 ปีเนี่ย Mercedes-Benz ก็ประกาศหยุดรายการผลิต SLR McLaren ไปนะครับ หลังจากนั้น 1 ปีนะครับ McLaren บอกว่าโอเคเราจะผลิตรุ่นพิเศษครับ ก็คือ Mercedes SLR McLaren Edition ต้องมีคำว่า Edition ตามมาด้วยนะฮะ อันนั้นก็จะผลิตเพียงแค่ 25 คันทั่วโลกนะครับ ผมเคยมีโอกาสได้ไปเห็นคันจริงและได้ถ่ายมาแล้วนะครับ ที่อเมริกาที่ Lake Forest นะครับ มีcollector คนหนึ่งสะสมไว้นะเป็นตัว roadster ด้วยนะครับ เป็นคันสีส้มและอีกคันหนึ่งนะครับสีเงินที่สิงคโปร์ ซึ่งแต่ละคันเนี่ยจะ bespoke สุดๆนะครับ เพราะว่าจะไม่มีคันใดใน 25 คันที่สเปคเหมือนกันแม้แต่คันเดียวเลยครับผมสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า performance เขาจัดเต็มนะครับ top speed เขาอยู่ที่ 333 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะนึกภาพยุคนั้นรถที่ทะลุ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็คือไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ข้างหน้านี่ยาวมากๆนะครับ จริงๆ คันนี้ปกติเขาไม่ได้เรียกว่าเป็น front engine เขาจะเรียก front mid engine นะครับ เพราะว่าเครื่องส่วนใหญ่ของคันนี้นะครับจะอยู่หลังเพลาล้อหน้านะฮะ เพราะฉะนั้นจะอยู่ลึกเข้ามาประมาณเกือบถึงห้องโดยสารแล้วนะครับ ผมนับเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งในรถที่หน้ายาวที่สุดในโลกคันหนึ่งเลยนะครับ ถ้าจะยาวกว่านี้น่าจะเป็นพวก Maybach 6 นะฮะ อันนั้นจะเป็นตัวคอนเซปต์นะฮะ ซึ่งโอ้โหยาวแบบเป็นแบบเหมือนเป็นเรือเลยนะครับสำหรับล้อคันนี้นะฮะ โอ้โห อันนี้คือลายที่เป็นตัว standard ของ SLR นะครับ หล่อมากๆนะครับ จะมีความคล้ายคลึงกับใบพัดเครื่องบินเลยนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะฮะ ก็จะมีช่องลมระบายอากาศนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่คุณมองด้านข้างคุณรู้ทันทีว่านี่คือต้องเป็น SLR เท่านั้นนะครับ แต่ที่สำคัญนะฮะ ตรงนี้นะครับท่อไอเสียอันนี้จะเป็น quad exhaust ก็คือมีท่อไอเสีย 2 อันด้านนี้นะฮะ แล้วก็ทางด้านซ้ายด้านนู้นก็จะมีท่อไอเสียอีก 2 อันอีกเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปฟังเสียง SLR นะครับอย่าไปฟังด้านหลังรถนะฮะ คุณต้องฟังด้านข้างตรงนี้นะครับ บอกได้เลยว่าสุดแน่นอนครับ แล้วที่สำคัญนะครับ การที่มีระบบท่อไอเสียตรงนี้แสดงว่าต้องร้อนมากๆ เพราะฉะนั้นมาดูด้านข้างได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ พอเราเปิดประตูเนี่ยเราจะเห็นป้ายคำเตือนเลยครับ warning เลยนะฮะ burn hazard นะครับ hot exhaust areas avoid contact เพราะฉะนั้นในมุมบริเวณตรงนี้อย่าไปจับโดยเด็ดขาดนะครับ ยิ่งคุณเพิ่งขับรถมา แล้วก็มาจับตรงนี้บอกได้เลยว่ามือ burn แน่นอนนะฮะ มีคำเตือนชัดเจนนะครับ
So you better go live it up, cash in the bag, stadium packed, baby I'm bad, baby I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed.
อันนี้ต้องบอกเลยครับว่า SLR คันนี้นะฮะสุดมากๆครับเพราะว่าวิธีการเปิดของเขาไม่ได้ปกตินะครับเนี่ยพอเปิดออกมาแล้วนะครับมันก็จะตั้งอย่างนี้เลยนะนี่คือเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนรถรุ่นใดเลยนะครับแม้กระทั่งซูเปอร์คาร์อื่นยังหายากเลยนะครับที่เปิดแบบนี้นะฮะถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆของคันนี้นะครับพอเราเปิดมาแล้วนะครับโหจะสังเกตเห็นได้เลยว่าทั้งแผ่นเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยและนี่นะครับเห็นเป็นลายคาร์บอนหมดเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าฝากระโปรงตรงนี้แพงมากๆนะครับแพงขนาดที่คุณสามารถซื้อ BMW M4 ได้ 1 คันเลยครับแค่ฝากระโปรงตรงนี้นะฮะตรงนี้แชสซีเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะครับแล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องที่ถือว่าแรงมากๆในยุคนั้นนะครับเป็น Supercharge V8 นะครับในยุคนั้นนะครับในยุค 2000 ต้นเนี่ย617 horsepower ตรงนี้เป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับเพราะว่าอย่าง Porsche Carrera GT นะครับ600 ต้นประมาณ 603 horsepower เท่านั้นเองนะครับและก็ Ferrari Enzo นะครับ650 horsepower ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย3 Holy Trinity Ferrari Enzo แรงที่สุด SLR แรงรองลงมานะครับแล้วก็ Carrera GT เนี่ยจะแรงน้อยที่สุดใครที่อยู่ใน 600 up เนี่ยคือโหพวกคุณไม่ธรรมดาคันนี้จะความจุอยู่ที่ 5.4 ลิตรนั่นเองครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะเวลาเพียงแค่ 3.5 วินาทีซึ่ง 3.5 วินาทีลองนึกภาพดูนะฮะในยุคนั้นคือโคตรวาร์ปครับบอกเลยใส่ supercharge เข้ามานี่โอ้โหอย่างสุดครับและแน่นอนครับคันนี้เป็นระดับไฮเปอร์คาร์เนี่ย Ferrari Enzo เนี่ยเป็น Butterfly Door แน่นอน SLR ก็ต้องเป็น Butterfly Door ครับจะมีแค่ Carrera GT นะครับที่จะเป็นประตูธรรมดานะครับคันนี้วิธีการเปิดประตูเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับเฮ้ยเปิดตรงไหนนะฮะซ้ายขวาด้านล่างไม่มีเลยนะครับนี่คือดีไซน์ของ McLaren จริงๆครับที่ส่งผ่านต่อมายัง McLaren MP4 12C หรืออะไรก็ตามนะครับเขาจะไม่มีที่เปิด door handle ที่เห็นชัดนะฮะ McLaren เนี่ยดีไซน์แบบเจ๋งมาก 720S หรืออะไรก็ตามเขาจะซ่อนที่เปิดเสมอเพราะฉะนั้นพอมาเป็นคันนี้เขาซ่อนอยู่ตรงนี้ครับเราแค่ดันเข้าไปนะครับก็เปิดขึ้นมาเปิดอัตโนมัติบอกได้เลยว่าเบาสุดๆนะฮะประตูคันนี้ถ้าเทียบกับ Lamborghini Aventador SVJ ที่จอดตรงนั้นนะครับคันนี้เบากว่าเยอะมากๆครับเวลาจะปิดจะเปิดเนี่ยง่ายมากๆจริงครับเวลาจะปิดปุ๊บ เนี่ยจบละพอเปิดมานะฮะด้านข้างตรงนี้เขียนชัดเจนครับ SLR นั่นเองครับ Sport Light Rain Sport หรือ Sport Light Racing นั่นเองครับผมสำหรับด้านข้างตรงนี้ฮะอันนี้ก็จะสำหรับเวลาเติมน้ำมันนะครับก็กดไปเป็นปกติอันนี้ง่ายๆเลยไม่มีอะไรนะครับแน่นอนเป็นระดับไฮเปอร์คาร์คุณต้องใช้พรีเมียมเท่านั้นนะฮะชัดเจนครับนี่ฮะพรีเมียมแล้วก็มีรูป SLR อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับด้านหลังตรงนี้นะฮะโอ้โหไฟเลี้ยวเนี่ยผมชอบมากๆเพราะว่าไฟเลี้ยวเนี่ยคุณสามารถมองเห็นได้เพียงแค่ angle เดียวคือมองไปตรงๆเนี่ยคุณจะเห็นไฟเลี้ยวแต่ถ้าคุณมองด้านข้างแล้วเนี่ยคุณจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเราจะเห็นเฉพาะเวลาด้านตรงเท่านั้นนะครับพอด้านข้างปุ๊บเราจะไม่เห็นครับผม ปกตินะครับซูเปอร์คาร์เนี่ยเวลาจะพูดถึง trunk space นะครับเราจะดูทางด้านหน้าถูกไหมครับเพราะว่าเป็นเครื่องวางกลางครับแต่คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง front mid engine วางทางด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเก็บของเนี่ยคุณสามารถเก็บตรงนี้ได้และจริงๆคันนี้นะครับน่าประทับใจมากๆเพราะว่าทางด้านหลังนะครับมีที่เก็บของค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับพอเปิดตรงนี้ ใช้งานง่ายดายมากๆเลยนะครับปุ๊บ อย่างนี้นะครับก็จะมี นี่ฮะด้านหลัง ถือว่าเป็นรถไฮเปอร์คาร์ที่มีที่เก็บของเยอะมากๆเลยนะฮะด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์นะฮะสำหรับเวลาจะ tow รถนะฮะ emergency อะไรทั้งหลายเนี่ยสำหรับเวลาลากรถ แล้วก็อีกจุดที่ต้องบอกเลยครับว่าเป็นจุดที่ไม่พูดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับ SLR ก็คือตรงนี้เขาไม่เรียกสปอยเลอร์นะครับเขาเรียก Air Brake ครับซึ่ง Air Brake เนี่ยสามารถปรับได้นะครับหลายองศาเลยทีเดียวนะครับเวลาถ้าเราขับนะครับแบบด้วยความเร็วประมาณสัก 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยองศาตรงนี้จะปรับขึ้นมาประมาณสัก 10 องศาได้นะครับเพื่อเตรียมสำหรับในกรณีที่จะมี hard brake นะฮะในกรณีที่ hard brake เบรกแรงที่สุดนะครับตรงนี้ก็จะตั้งขึ้นมาสูงสุดถึง 60 องศาเลยเพื่อช่วยให้ต้านลมมากๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้ปุ่มนะฮะเราจะมีปุ่มข้างในในคอนโซลกลางนะครับในการที่เราจะปรับ Air Brake ตรงนี้นะฮะซึ่ง McLaren เนี่ยก็ใช้ศัพท์นี้มาโดยตลอดนะครับเรียกว่าเป็น Air Brake นั่นเองแทนที่จะเรียกว่า Spoiler ครับผมจะกดขึ้นบนนะฮะปุ่มบนสุดจะปรับ 30 องศาครับอันนี้จะเป็น 30 องศาพอปรับมาตรงกลางนะครับคราวนี้เขาก็จะลงมาแล้วนะฮะคราวนี้เราล่างสุดนะครับตัวนั้นจะเป็นปุ่ม test อันนี้จะอยู่ที่ 60 องศานั่นเองครับผม ซึ่ง 60 องศาเนี่ยเป็นองศาที่สูงที่สุดสำหรับ SLR นะครับ เวลาที่เราจะ hard brake นะฮะ ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของ aerodynamic ทำให้รถเราเบรกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้นะครับเรามานั่งกันภายใน SLR McLaren นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆครับพวงมาลัยของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นพวงมาลัยที่แข็งมากๆนะครับเนื่องจากในรถยุค 2000 ต้นเนี่ยพวงมาลัยจะแข็งมากๆโดยเฉพาะถ้าเป็นรถที่เป็นซูเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์นะครับเวลาปิดนะฮะ ประตูนี้ต้องบอกเลยว่าเบาแบบสุดขีดอันนี้คือเป็นประตูลอยที่เบาที่สุดในชีวิตที่ผมเคยสัมผัสผมกล้าพูดเลยเบามากนะครับปิดปุ๊บอย่างนี้จะให้ดูวิธีการเปิดนะครับเฮ้ยไม่มีเลยเปิดตรงไหนด้านข้างไม่มีเลยครับเขาซ่อนไว้เหมือนกับ Aventador เลยฮะจริงๆคันนี้มาก่อน Aventador เยอะมากเลยนะครับซ่อนอยู่ด้านข้างตรงนี้ครับเปิดไปปุ๊บนี่แล้วดันออกไปก็จะเปิดอัตโนมัติอย่างนี้เลยนะครับแล้วเวลาที่จะเปิดปิดกระจกรถตรงนี้นะฮะกระจกด้านข้างเนี่ยมันก็จะมีซ่อนอยู่ด้านข้างเพราะว่าปกติ Mercedes-Benz เนี่ยนะครับเขาจะมีที่เปิดปิดกระจกหน้าต่างตรงนี้นะครับอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับนี่ครับกระจกดันลงนี่เห็นไหมครับด้านข้างดันลงนะฮะส่วนอีกด้านก็เช่นเดียวกันก็จะมีทางด้าน passenger และก็ด้านคนขับนั่นเองครับดันขึ้นใหม่นะครับ คันนี้เบาะจะไม่เหมือนรถทั่วไปครับ เบาะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ชิ้นเดียวเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เวลาจะเลื่อนเบาะนะครับ จะอยู่ด้านข้างตรงนี้ครับเขาก็จะซ่อนตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ ชิ้นเดียวเลย เพราะว่าเนื่องจากเขาปรับองศามากไม่ได้ เพราะเบาะมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบ bucket seat ที่มัน fix ไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับเลื่อนขึ้นนะฮะ เลื่อนลง ปรับองศาทั้งหลายเนี่ยปรับได้ไม่มาก อันนี้ผมปรับขึ้นแล้ว เนี่ยมันก็จะปรับขึ้นปรับลงนะฮะ ก็ต้องกดทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นการใช้งาน simple มาก ๆ ครับผม คราวนี้มาดูในส่วนของคอนโซลกลางครับ ตรงนี้เขาก็มีการหุ้มคาร์บอนไฟเบอร์ไว้หมดเลย แต่หลาย ๆ คนอาจจะสงสัย เฮ้ย แล้วระบบสเตอริโอเนี่ยมันอยู่ตรงไหน SLR นี่เจ๋งมาก ๆ คือเขาซ่อนไว้อยู่ข้างในนี้ครับ พอเราเปิดเข้าไปเขาซ่อนอยู่ข้างในนะฮะ นี่ก็จะมี radio CD telephone ทุกอย่างนะฮะ สามารถปรับสเตอริโอปรับเสียงได้นะครับผม นี่ครับระบบ Air Conditioning นะฮะ นี่ auto นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนี่ อันนี้ก็สามารถปรับระดับนะครับให้แอร์เนี่ยพุ่งมาในทิศทางไหนนะครับให้มีทั้งขึ้นหรือลงนะฮะทางด้านนอกนะครับ อันนี้ก็จะปรับอุณหภูมินะครับนี่คราวนี้ย้ายขึ้นมาข้างบนกันครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของโหมดของ SLR นะครับวิธีการปรับโหมด SLR นะฮะตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Comfort M คือ Manual นะครับ S คือ Sport นะครับการที่เราเลือก Manual เนี่ยแปลว่าคุณต้อง shift เกียร์เอง การ shift เกียร์เองทำยังไงครับ เราไปดูตรงนี้ครับ สามารถเลือกได้ 3 ระดับนะครับ ตรงนี้เราจะได้ใช้งานเมื่อเราเลือกเป็น manual แล้วนะครับ ถึงจะได้เลือกโหมด 1 2 3 อันนี้ Sporty Very Sporty แล้วก็ Racing Like นั่นเองครับผม ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อกรถ ปุ่มนี้ Hazard Light ปุ่มนี้ Unlock รถนะครับ กุญแจของ Mercedes-Benz นี่ก็คือเหมือนในยุคก่อนในยุค 2000 เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็หน้าตาเหมือนกุญแจรถบ้านปกติทั่วไป อันนี้ล็อก อันนี้ unlock แล้วก็อันนี้เปิด trunk นะครับ เสียบนะฮะตรงนี้ รถคันนี้จะพิเศษกว่าปกติคือจะเหมือนกับ Ferrari ในยุคนั้นมาก พวก Enzo F430 360 เนี่ยคุณต้องเสียบกุญแจ คุณหมุนสุดนะครับ เอาแต่หมุนสุดแล้วไงเอ้ยยังไม่ทำงาน ถ้าคุณจะสตาร์ทรถนี่ตรงนี้ครับ เปิดอย่างกับ fighter jet เลยนะฮะ ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ ในรถคันอื่นยกเว้นอามี Pagani Zonda มีอยู่ เปิดตรงนี้ฮะ กดไป โอ้โห สุดยอดครับ เครื่อง V8 นะฮะ Supercharge นะฮะ โหเขาคำรามแล้วนะครับ ตอนนี้เขามาแล้วครับ เขามาแล้วสำหรับการใช้เกียร์ง่ายดายมากเลยครับ ทุกอย่างนี้อันนี้เกียร์ R นะครับ อันนี้เกียร์ N และนี่เกียร์ D นะครับ คือเกียร์ Drive นั่นเอง เวลาจะตบขวาเนี่ยก็จะเปลี่ยนเกียร์ขึ้นนะครับ ดันมาทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะตบเกียร์ลงนะฮะ อันนี้นะครับจะเป็น ESP off นั่นเองก็คือปิด traction control หมดทุกอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับสายเอาไป drift นะฮะ คันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยบอกได้เลยว่าถ้าคุณอยากจะ drift นะครับจัดไปครับ สนุกแน่นอน ตรงนี้นะครับก็สามารถเปิด trunk ข้างหลังได้โดยที่ control จากในรถเลยนะฮะ หรือคุณจะเปิดจากปุ่มนี้ของกุญแจก็ได้นะครับ เวลาคุณจะดับเครื่องเนี่ยทำยังไง เออตอนแรกผมอะใช้ไม่เป็น ผมก็คิดว่าอ๋อไปกดปุ่มอีกทีเอ้ยไม่ได้ กดปุ่มอีกทีมันไม่ดับเครื่องให้นะครับ วิธีการทำคือง่ายที่สุดครับ กุญแจเดิมนะฮะ หมุนกลับไปนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาครับ จบ ดับเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรง gauge cluster ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า basic ทั่ว ๆ ไปนะครับ speed สูงสุดนะฮะ 220 ไม่ใช่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ 220 ไมล์ per hour นะครับ ซึ่งคันนี้จะอยู่ประมาณ 333 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นรอบนะฮะ สูงสุดเนี่ยก็จะเป็น 80 คูณด้วย 100 เนี่ยก็คือ 8,000 รอบต่อนาทีครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าข้างในตรงนี้นะฮะก็จะมีโลโก้ McLaren เสมอนะฮะ เป็นการบ่งบอกว่ารถที่คุณกำลังขับอยู่ตอนนี้นะฮะ นี่คือ McLaren นั่นเองไม่ใช่แค่ Mercedes-Benz อย่างเดียวสำหรับคันนี้นะครับ storage space เนี่ยจะมีหลักๆนะครับ คืออันนี้ครับ แล้วก็อันนี้นะฮะ วิธีเปิดก็อันนี้นะครับ เปิดอย่างนี้นี่ง่าย ๆ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยที่หลายๆ คนอาจจะไม่รู้นะฮะ กดปุ่มบนอันนี้นะครับ ก็จะมี storage space ข้างหลังอีกนะฮะ ตรงนี้ซ่อนอยู่ด้านหลังตรงข้างหลังตรงนี้นะครับ คันนี้เนื่องจากว่าเป็นรถที่หน้ายาวนะครับ เพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยเวลาถอยจอดง่ายมากเลย มองข้างหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะชน แต่ด้านหน้าสิครับ ยาวเฟื้อยเลย ถ้าเรามองไปข้างหน้านี่คือเวลาขับออกไปแต่ละครั้งนี่ผมว่าผมกลุ้มอยู่เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้นะครับผมตื่นเต้นมากๆเลยนะแล้วผมมั่นใจว่าวันนี้ผมพร้อมที่จะออกไปซัดคันนี้แล้วฮะ ผมตื่นเต้นมากๆ วันนี้คือเป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดในชีวิตจริงๆนะฮะ เพราะผมจะได้ขับไฮเปอร์คาร์เน้นย้ำนะฮะ นี่คือการขับไฮเปอร์คาร์ครั้งแรกในชีวิต ก่อนหน้านี้ถึงแม้ผมจะเคยสัมผัสไฮเปอร์คาร์ได้นั่งใน Bugatti Chiron Super Sport นั่นคือการนั่งไฮเปอร์คาร์ที่ออกไปซัดครั้งแรกนะครับ แต่รอบนี้คือการขับไฮเปอร์คาร์ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกครับ กับ SLR McLaren ครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วครับกุญแจอยู่ตรงนี้ครับ เราไปกันเลยดีกว่าครับผม
เดี๋ยวเราเปิดประตูกันครับ McLaren SLR ครับปึ๊บโอ้โห ประตูลอย Butterfly Door นะฮะ เข้าไปนั่งกันเลยดีกว่าครับ เบาะแดงสวยงามจริงครับนี่ก็มากับพี่บู้นะครับ
ครับ
ก็โอ้โหดีใจมากว่าวันนี้เราจะมาขับ SLR กันนะฮะ ตื่นเต้นจริงๆ ความฝันเป็นจริงแล้วนะครับ ขับไฮเปอร์คาร์คันแรกครับ กับเจ้า McLaren SLR ครับผม แต่ตอนนี้คือเกรงมากจริงๆ เพราะว่า รถคือมันคือไฮเปอร์คาร์ที่ณวันนี้คนเขาเก็บกันละแทบไม่ค่อยมีใครออกมาขับเลยด้วยซ้ำ แล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสต้องขอขอบพระคุณเลยนะครับ ทั้งพี่บู้นะครับ แล้วก็พี่เจ้าของรถนะครับ ที่ได้ให้โอกาสผมในวันนี้นะฮะ ได้สัมผัสไฮเปอร์คาร์โอ้โห ฟังเสียงดูนะครับ Supercharge นะฮะ คันนี้ <laughs> Supercharge V8 นะครับ โอ้ โห แรงจริงๆ downshift นะฮะ โอ้คือฟังเสียง <laughs> ก็หึมจริงๆนะครับคันนี้ ต้องย้อนกลับไปครับในปี 2003 จริงๆรถคันนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2003 นะครับ ก็เป็นในช่วงยุคที่ผมเริ่มมาชอบซูเปอร์คาร์ละ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ผมอยู่ประมาณสักม.ต้นได้ แล้วก็จะมีเนี่ย Ferrari Enzo Carrera GT แล้วก็ SLR ที่เกิดขึ้นมา ในยุคนั้นก็คือเปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยโลกตะลึงกันหมดเลยว่า เฮ้ยไฮเปอร์คาร์ที่เป็นคู่แข่งกัน 3 แบรนด์ แต่กลับมี Mercedes-Benz เข้ามา ซึ่งจริงๆ คันนี้มันเป็นผลงาน collaboration นะครับ ระหว่าง McLaren กับ Mercedes-Benz นั่นเอง ซึ่งจริงๆ คันนี้นี่ก็ผลิตที่โรงงานของ McLaren นะครับ ไม่ได้ผลิตที่โรงงานของ Mercedes-Benz แต่อย่างใดนะครับผม งั้นคันนี้ต้องพูดตามตรงว่าก็คือเป็นเอาเทคโนโลยีของ McLaren มาใส่ในคันนี้ และเขาเกิดขึ้นมาเพื่อมาต่อกรกับระดับ Ferrari ที่สูงที่สุดก็คืออย่าง Enzo ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องไม่ธรรมดา ต้องบอกเลยว่า ดิบๆเลยนะฮะดิบๆเลยพวงมาลัยเนี่ยจะค่อนข้างแข็งหน่อยนะฮะด้วยความที่เป็นรถในยุคสมัยก่อน แต่ก็ขับได้ถือว่าขับง่าย ต้องบอกว่าคันเร่งกับเบรกเนี่ยก็ใจสไตล์ยุคก่อนเนี่ยก็จะค่อนข้างแข็งแล้วก็กระจกมองข้างก็มองง่ายมากเลยนะฮะเจ้าของคันนี้นี่คือใช้คันนี้แบบ daily เลยใช่ไหมครับแบบขับไปกินก๋วยเตี๋ยวก็คือ
ใช่
ขับคันนี้เลย
ใช่อยากขับก็ขับเลย
โอ้โห ต้องใจพี่เขาต้องสุดขนาดไหนที่จะขับไปกินก๋วยเตี๋ยวใน SLR นะ บ้าไปแล้วนะครับ สักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับจัดลงไปครับ โอ้แรงจริงครับ โอ้ยเสียงนี่คือจังหวะเร่งนี่คือมาแล้ว มาแล้วเต็มที่ โอ้แต่ผมชอบถนนที่สปป.ลาวมากเลยคือถนนเขาเรียบแล้วก็บวกกับว่าไม่มีรถเลยนะฮะ โอ้ เยี่ยม เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก downshift ครับ โอ้ สุดยอดนะฮะ ยอดจริงๆครับ performance นี่คือจัดเต็มมากๆนะฮะ โอ้โห คือแบบ เมื่อกี้เร่งสัก2-3เกียร์นี่รู้เลยว่าคันนี้นี่คือทรงพลังจริงๆนะครับ ในยุคนั้นต้องบอกกันนะครับว่า 617 horsepower นี่คือไม่ใช่เรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องปกติในยุคนั้นนะครับ คือหลายๆ คนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ยุคนี้Huracan Evo 640 ม้าไปแล้ว ผมบอกได้เลยว่ายุคนั้น Ferrari แม้กระทั่ง Ferrari Enzo เนี่ย 650 ม้าโดยประมาณ นั่นคือม้าที่สูงมากนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็Veyron นะครับ Bugatti ซึ่ง Veyron เนี่ยน่าจะเป็นไฮเปอร์คาร์คันแรกที่ทะลุ 1,000 horsepower กันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าไม่ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เป็น 600 ม้านี่คือยุคนั้นคือไฮเปอร์คาร์เพราะว่าถ้ารถซูเปอร์คาร์ทั่วไปเนี่ยจะอยู่สักประมาณผมว่าสัก 400 นี่ก็ถือว่าสูงมากละ นะฮะ โอ้โห จังหวะเหยียบนี่ ดีมากจริงนะครับ คือเสียงเนี่ยต้องบอกเลยว่าด้วยความที่เป็น supercharger เนี่ยมันก็เราจะนึกถึงความทุ้มของ American Muscle แต่ performance เนี่ยคือไม่ใช่ American Muscle แล้วฮะ นี่คือไฮเปอร์คาร์ของจริงนะครับ อาจจะรบกวนพี่บูถอยจอดให้ผมดีกว่านะครับ ผมกลัวเดี๋ยวผมถอยแล้วผมมองไม่เห็นนะฮะ เราไม่มีปัญญาไป ใช้เขานะครับ รถเขาแพงมาก ขอบพระคุณมากเลยครับผม ออกจากรถกันนะฮะ เปิดประตูกันครับ นี่นะฮะ โอ้ ออกมาจาก SLR แล้วนะฮะ โอ้ เกร็งอยู่นิดนึงครับ เกร็งอยู่ครับ โอ้ต้องบอกว่าหน้ายาวจริงๆนะครับ เวลาขับนี่ผมก็ค่อนข้างเสียวๆนะฮะ โอ้ได้ขับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เราขับไฮเปอร์คาร์ครั้งแรกในชีวิตนะครับ กับเจ้า McLaren SLR ครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่บูมากๆนะครับ แล้วก็พี่เจนะครับผม พี่บูนี่จาก Elite Motorsport ข้างหลังนี้นะครับ บอกได้เลยว่าถ้าคุณอยากจะเอารถมานะฮะหรือแม้กระทั่งอยากจะมาดูซูเปอร์คาร์นะครับ เรียนเชิญตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าด้านหลังตรงนี้นะครับ SLR จอดอยู่ <laughs> อย่างโหดนะครับผม และตรงนี้นะครับ Born to be Car Care นะครับ Car Detailing ที่เรียกว่ามากกว่า Car Detailing ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับคาเฟ่ซึ่งเมื่อกลางวันเราก็ไปกินข้าวกันแล้วครับ Quick Lane Cafe ครับ บอกได้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือก็อร่อยนะฮะ มองออกมาข้างนอกนะครับ เจอซูเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์จอดอยู่นะครับ แล้วก็พี่เจแน่นอน CK Auto Service โอ้โห ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ CK Auto Service นี่
ดีครับยินดีครับ
Service ทุกอย่างยางอะไรอะไรติดต่อพี่เจโดยด่วนเลยครับผม ทั้งสองท่านมีอะไรจะฝากให้กับผู้ชมชาว PB Supercar บ้างครับ เรียนเชิญก่อนเลยครับ
ได้ครับ ถ้าสนใจเรื่องแต่งรถอะไรก็ได้ลองดูในเพจ Elite Motorsport ก็ได้ฝากกดไลค์ด้วยครับ
Elite Motorsport โอ้แน่นอนครับ Elite Motorsport ตรงนี้เลยครับ
ก็ฝากร้าน CK Auto Service ด้วยครับ หรือว่าจิตสมัยการยางครับ ก็จะหลักๆก็จะเป็นล้อยางช่วงล่างอะไรพวกนี้แล้วก็รวมถึง part ของแต่ง ถ้าต้องการจะ custom ล้อก็ยินดีรับสั่งให้ครับ ก็เดี๋ยวฝากร้านด้วยเช่นกันครับ
ครับผม CK Auto Service ตรงนี้ครับสุดท้ายนี้นะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe PB Supercar นะครับ แล้วก็ทั้งสองท่านนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ